เข้าปีที่สิบของสถานการณ์การก่อเหตุรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงใช้วิธีลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่ ครู ประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยไม่เลือกเพศ วัย ศาสนา อาชีพ แสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ปราศจากอุดมการณ์ ขาดเป้าหมาย ไร้ทิศทางอย่างสิ้นเชิง นับวันยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนอย่างกว้างขวาง และได้แสดงออกด้วยการปฏิเสธความรุนแรงอย่างต่อเนื่องในห้วงที่ผ่านมา แม้กระทั่งผู้ก่อเหตุรุนแรงเองก็มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วย และประกาศยุติการก่อเหตุดังกล่าวจำนวนมากมายนับร้อยราย
ว่าผม อะไรเชื่อมั่นในกระบวนการกระบวนการนี้ ผมว่าทางการคงจะให้โอกาสและให้ ให้โอกาสแล้วก็ ให้กับพวกเราที่ที่พลาดไปแล้ว นะครับ
การออกมาแสดงตนประกาศยุติการก่อเหตุรุนแรงดังกล่าว นอกจากเหตุผลที่ได้กล่าวแล้ว อีกส่วนหนึ่งเกิดจากความเชื่อมั่น และเห็นด้วยกับแนวทางสันติวิธี ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ยึดถือเป็นหลักในการแก้ปัญหา ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาได้ดำเนินการในหลายๆด้านอย่างจริงจัง เช่นการเปิดโอกาสในการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าองค์กรสตรี องค์กรวิชาการ องค์กรศาสนา ในการเสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหา เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนสันติภาพให้เกิดขึ้น ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์หลายประการ อย่างเช่นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มคนที่มีความคิดเห็นต่างกับรัฐจำนวน เก้าสิบสาม คนออกมาแสดงเจตนายุติการต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรง พร้อมกับอีกหลายกลุ่ม ทยอยติดตามกันออกมาในห้วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการรวมตัวของปัญญาชนหลายกลุ่ม ด้วยการจัดตั้งเป็นสมาคมต่างๆ เช่น สมาคมปัญญาชน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สมาคมศิษย์เก่าต่างประเทศ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ต่างแสดงเจตนาที่จะร่วมมือกัน หาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันรวมทั้งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ประสานงานและรณรงค์ เพื่อยุติการต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะกรรมการอำนวยความสะดวก ด้านกระบวนการยุติธรรม สำหรับผู้รายงานตัว แสดงตนเพื่อยุติการต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านับเป็นปรากฏการณ์ที่ประสานสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกัน และมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการประสานงานและรณรงค์เพื่อยุติการต่อสู้ด้วยวิธีรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยโดยแต่งตั้งบุคลากรจากภาคส่วนต่างๆที่เป็นที่ยอมรับ ให้เข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการซึ่งมีหน้าที่ในการรณรงค์ประสานงานและอำนวยความสะดวกเพื่อเป็นการชี้ช่องทางในการเข้ามาประกาศจุดยืนให้กับผู้ที่ต้องการที่จะยุติการต่อสู้ด้วยความรุนแรงนะครับ
ถ้าหากวิเคราะห์เจาะลึกในอีกมิติหนึ่งของทั้งสองสมาคมและสองคณะกรรมการต่างๆดังกล่าวจะเห็นว่าบุคลากรในทั้งสี่องค์กรต่างมีสายสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างแนบแน่นเนื่องจากส่วนใหญ่มีสถานะเป็นเพื่อนร่วมสถาบันการศึกษาเดียวกันซึ่งเริ่มจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้และเดินทางไปศึกษาต่างประเทศส่วนใหญ่เป็นประเทศในแถบตะวันออกกลางและจบออกมาส่วนหนึ่งเป็นครูสอนศาสนาหรืออุสตาดและทำหน้าที่ในองค์กรต่างๆและในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมสถาบันอีกส่วนหนึ่งประสบเคราะห์กรรมถูกกลั่นแกล้งเป็นที่ระแวงสงสัยเนื่องจากภาพลักษณ์ของประเทศตะวันออกกลางในยุคนั้นเป็นประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหลายคนถูกใส่ร้ายป้ายสีจนต้องหลบหนีไปอาศัยในประเทศเพื่อนบ้านและกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามในที่สุด ซึ่งเป็นที่ปรากฏและปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมีกลุ่มอุสตาดเป็นแกนนำและอยู่เบื้องหลังหลายเหตุการณ์อย่างไรก็ตามสายสัมพันธ์ของบุคคลดังกล่าวยังคงมีอยู่ไม่ว่าแต่ละคนจะตกอยู่ในสถานะใดก็ตามฉะนั้นทั้งสมาคมและคณะกรรมการต่างๆที่ถูกก่อตั้งเหล่านี้เปรียบเสมือนห่วงทองสามห่วงที่คล้องกันในอันที่จะเป็นสื่อกลางการสื่อสารระหว่างผู้ที่อยู่ในขบวนการกับรัฐบาลเพื่อตอบสนองภารกิจการนำคนกลับบ้านและร่วมกันสร้างสันติภาพได้อย่างเป็นรูปธรรม
นั้นการดำเนินนโยบายอย่างนี้ สำเร็จหรือไม่สำเร็จ ในทัศนะของผมผมว่าสำเร็จ เพราะว่ามีพี่น้องหลายกลุ่ม ได้เจตนาที่จะยุติการต่อสู้ด้วยความรุนแรงหันกลับมาต่อสู้ ตามความต้องการของมวลชนครับ ผมย้ำอีกครั้งว่าผมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อมวลชนในระบอบประชาธิปไตย ไม่สนับสนุนการต่อสู้ด้วยอาวุธถ้ามีการต่อสู้ด้วยก็ต้องบังคับใช้กฎหมายตามหลักที่เรามีอยู่
ตลอดเวลาที่ผ่านมาสมาคมดังกล่าวได้มีการร่วมประชุมปรึกษาหารือแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกันหลายครั้งและล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการสรุปประเด็นปัญหารวมทั้งข้อเสนอแนะและได้นำเสนอต่อรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้รับผิดชอบในนามคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะนั้นนับเป็นก้าวที่สำคัญของการเปิดพื้นที่สู่กระบวนการสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามความเห็นของหลายๆฝ่ายขณะเดียวกันก็มีความพยายามที่จะใช้วิธีการทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยด้วยการเสนอรูปแบบการปกครองในลักษณะต่างๆภายใต้กรอบการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อสอบถามความต้องการของประชาชนด้วยการจัดเวทีเสวนาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นเสมือนการเตรียมบ้านเพื่อต้อนรับกลุ่มคนที่กำลังจะเดินทางกลับอันเป็นเสมือนสัญญาณของสันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันหน้าอย่างยั่งยืน
เราจะส่งเสริมทุกวิถีทางให้ประชาชนได้ปกครองตัวเอง ไม่ว่าในระดับท้องถิ่นท้องภูมิภาคหรือในส่วนกลาง อันนี้คือสิ่งที่พวกเราทำและกำลังทำอยู่ ฉะนั้นนโยบายของรัฐบาลมีความชัดเจนมีการเคลื่อนสิ่งพวกนี้ฉะนั้นเราส่งเสริมคนที่ ยุติ ความรุนแรงมาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของพี่น้องตามระบอบประชาธิปไตย บ้านเรา ต้องการสานใจสู่สติต้องการลดความเกลียดชัง กลับไปครับ ไปพากลับมาครับ ไปพากลับบ้านมา ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมเราจะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ ปีสันติสุขน่าจะเกิดขึ้นกับพี่น้อง อยู่ที่ว่าพวกเรา จะปฏิบัติหรือไม่แค่นั้นเองผมพร้อมท่านทวีพร้อมท่านประธานพร้อมคณะทุกคณะพร้อม พี่น้อง พร้อมหรือไม่อย่างไรขึ้นกับตัวท่านตัดสินใจว่าปีนี้จะเป็น ปีแห่งสันติสุขหรือไม่ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณ